โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับครูใช้เวลาไม่นานนะครับ จะเป็นการ ทบทวนนะครับ แนวความรู้ที่เรียนมาตั้งแต่เรียน ออนไลน์มานะครับ แล้วก็
ครูครับวันนี้มีการจดไหมครับ
จดก็ดีครับ แต่ส่วนมากครูให้จดไปหมดแล้ว วันนี้ครูจะทบทวนให้ แต่ถ้าใคร หาอันเก่าไม่เจอนะครับ
ขอกินข้าวได้ไหมครับ
ได้ครับ ฟังไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ฟังไปด้วยนะครับ วันนี้ครูใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้ทำ แบบประเมินความรู้ช่วงโควิดนะครับ คือสิ่งที่เราเรียนมานะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยว วันนี้ครูจะมาทบทวนให้นะครับ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เพื่อนเข้ามาให้ เยอะๆก่อนนะครับ ใครที่ไม่ได้จดไว้นะครับ ที่ครูสอนมาตั้งแต่ เริ่มเรียนออนไลน์มานะครับ ก็ให้จดวันนี้ก็ได้ครับ จดใหม่ก็ได้ครับ จะได้จดจะได้เอาไว้อ่านนะครับ จดใส่สมุดนะครับ พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง ครูขอย้อนกลับไป ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ทฤษฎีนะครับ เผื่อบางคนจะลืมนะครับ ทฤษฎีนะครับ
ทฤษฎีอันนี้
จดไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้จดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราก็เริ่มจด วันนี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บไว้อ่านนะครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูตารางนะครับ ว่าเราจะ ทำแบบทดสอบกันวันไหนนะครับ เป็นแบบทดสอบความรู้ช่วงโควิดนะครับ สิ่งที่เราเรียนมานะครับ ทฤษฎีดนตรีสากลนะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็น ในการเล่นเครื่องดนตรีทุกอย่างนะครับ ทุกชนิดนะครับ ทฤษฎีนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องศึกษาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นพื้นฐานสู่การปฏิบัติเครื่องดนตรีนะครับ โน้ตดนตรีสากลและเครื่องหมายต่างๆนะครับ คือสัญลักษณ์ที่ให้เราปฏิบัตินะครับ ดังนั้นทฤษฎีนะครับ จึง ควรศึกษาและฝึกเพื่อให้เกิดทักษะนะครับ ในการปฏิบัตินะครับ ใน หัวข้อแรกนะครับ จะเป็นเรื่องของบรรทัด5เส้นนะครับ หรือ staff line นะครับ staff line มีไว้เพื่อนะครับบันทึกโน้ตนะครับ ในระดับเสียงต่างๆนะครับ ลงไปในบรรทัด5เส้นนะครับ นับจากข้างล่างนะครับ เส้นที่1นะครับ เส้นที่2นะครับ เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5นะครับ และก็จะมีนะครับ ช่องว่างระหว่าง เส้นนะครับ ช่องว่างระหว่าง บรรทัดนะครับ เพื่อที่จะบันทึกโน้ตลงไปได้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีโน้ตที่มัน อยู่คาบเส้นนะครับ แล้วก็โน้ตที่มันอยู่ในช่องว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ด้วยนะครับ จดไว้นะครับ ต่อไป ตัวโน้ตที่เราจะบันทึกลงไปนะครับ ใน staff line ของเรานะครับ ก็จะมีหลายลักษณะนะครับ หลาย ตัวโน้ตนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในหัวข้อที่2นะครับ ตัวโน้ตนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนระดับเสียงนะครับ และความยาวของเสียงนะครับ ส่วนประกอบของตัวโน้ตได้แก่นะครับ ส่วนหัวของตัวโน้ตนะครับ และส่วนหางนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะ ของโน้ตต่างๆนะครับ อย่างเช่น โน้ตตัวกลมนะครับ ก็มีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ โน้ตตัวกลมจะไม่มีหางนะครับ ส่วนโน้ตตัวขาวนะครับ ก็จะเป็น ขีด ขึ้นข้างบนนะครับเป็นหางขึ้นนะครับ ส่วนโน้ตตัวดำนะครับหัวของโน้ตตัวดำก็จะเป็น สีดำทึบๆนะครับสีดำทึบๆก็ มีหางเหมือนกันนะครับ ส่วนโน้ตตัวขบเบ็ด1ชั้นนะครับตัวนี้นะ ตัวขบเบ็ด1ชั้นนะไล่ใหม่นะครับโน้ตตัวกลม ลักษณะกลมๆนะครับตามชื่อเลยนะครับ โน้ตตัวขาว นะครับ ก็จะ หัวของโน้ตตัวขาวก็จะมีลักษณะ ข้างใน เป็นขาวๆนะครับเป็นสีขาวแล้วก็มีขีดขึ้นมานะครับมีหางนะครับ โน้ตตัวดำนะครับหัวจะเป็นสีดำทึบๆนะครับแล้วก็มีขีดขึ้นมาส่วนโน้ตตัวขบเบ็ด1ชั้นนะครับ ก็จะมี เหมือน ลักษณะคล้ายกับโน้ตตัวดำนะครับแต่มีธงนะครับมีหางตรงนี้นะครับ ขีดลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ โน้ต ที่อยู่บน เนี้ยนะครับในหน้าจอเนี้ยนะครับ ยังไม่ได้อยู่บนบรรทัด5เส้นนะครับเราจะไม่สามารถรู้ได้มันเป็นเสียงอะไรใช่ไหมครับ เรารู้แค่ชื่อว่ามันเป็นโน้ตตัวดำตัวกลมตัวขาว นะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นระดับเสียงโดเรมีฟาเรายังไม่รู้นะครับ จนกระทั่งเรา นำไปอยู่บน staff line หรือบรรทัด5เส้นนะครับเราถึงจะรู้ระดับเสียงของมันนะครับ ทีนี้ นะครับ โอเค ต่อมาครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ ค่าของตัวโน้ตนะครับ ค่าของตัวโน้ต โน้ตที่มีค่าที่สุดนะครับที่มีค่าจังหวะ เยอะที่สุดก็คือ ในแผนภูมินี้นะครับ
ตัวกลม
ก็คือโน้ตตัวกลมนะครับที่อยู่บนสุดนะครับ ตัวกลมนะครับ1ตัวนะครับเท่ากับ โน้ต อะไรครับตัวขาว
ตัวขาวสองตัวค่ะ
2 ตัว ครับผม เก่งมากครับต่อไปโน้ตตัวขาว1ตัวก็แตกออกมาเป็นโน้ตตัวดำ2ตัวใช่ไหมครับ
สองตัว
ถ้าโน้ตตัวขาว2ตัวก็สามารถแตกออกเป็นโน้ตตัวดำได้ทั้งหมด4ตัวนะครับ โน้ตตัวดำ1ตัวสามารถ แตกออกมาเป็นโน้ตตัวขบเบ็ด1ชั้นได้2ตัวนะครับ โน้ต ตัวดำ4ตัวนะครับ สามารถ แตกออกเป็นโน้ตตัวขบเบ็ด1ชั้นได้ กี่ตัวครับ
แปดตัวค่ะแปดครับ
8 ตัวครับ8ตัว ทีนี้นะครับ ทีนี้ เรารู้ค่าของตัวโน้ตนะครับ สมมุตินะครับว่า ตัวกลมมีค่า4จังหวะนะครับ เพราะว่า ส่วนมากนะครับ ตัวกลม ถ้าเป็นเพลงทั่วๆไปนะครับ ตัวกลมจะมีค่า4จังหวะครับ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้ครูยกตัวอย่างก็คือมีค่า4จังหวะ ถ้าตัวกลมมีค่า4จังหวะนะครับ ตัวขาวจะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวกลม ครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คือกี่จังหวะครับ2จังหวะใช่ไหมครับ
สองจังหวะค่ะ
ตัวกลมมีค่า4จังหวะใช่ไหมครับ ตัวขาวมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คือ2ทีนี้ มันก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับอย่างตัวกลมมีค่า2ใช่ไหมครับ ตัวดำก็ต้องมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คือ
หนึ่ง
1แสดงว่าพวกเราเข้าใจดีนะครับ1จังหวะ ครึ่งหนึ่ง ของ1จังหวะก็คือ ครึ่งจังหวะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โน้ตตัวคาเบต1ชั้นก็มีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะนะครับครูจะพูดถึงแค่คาเบต1ชั้นพอนะครับ เดี๋ยวเรางงนะครับ เอาถึงแค่คาเบต1ชั้นพอ ทีนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับจดไหมครับจดทันไหม หรือว่าใครที่จดไว้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ ชื่อของตัวโน้ตนะครับ ลักษณะของตัวโน้ตแล้วก็ ค่านับก็คือค่าของตัวโน้ตนะครับ แต่ละตัวนะครับเห็นไหมครับ มันจะลดลงทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับ เริ่มที่ จากโน้ตตัวกลมนะครับ ส่วนโน้ต ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ เป็นโน้ต ประเภทโน้ตตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดก็คือ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ที่กำหนดให้เราเงียบเสียงหรือไม่ให้เล่นในระยะเวลาตามค่าของตัวโน้ตนั้นนะครับ อย่างเช่นโน้ตโด ตัวกลม มาหนึ่งห้องนะครับ ในนี้นะครับ ในตัวอย่างเป็นโน้ตซอนนะครับ โน้ตซอนมา ตัวกลมก็แสดงว่าเราต้องเล่นโน้ตซอน4จังหวะใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าห้องต่อไปมันเป็นโน้ต ตัวหยุดนะครับ ตัวกลม ในห้องต่อไปนะครับ ก็แสดงว่าในห้องนั้น4จังหวะเราไม่ต้องเล่นนะครับ อันนี้ง่าย ๆนะครับ จำง่ายๆก็คือโน้ตตัวหยุดก็คือไม่ต้องเล่นนะครับ แต่ว่าเราแค่จำรูปแบบของมันว่าตัวหยุดตัวไหนคือตัวหยุดตัวกลม ตัวขาวตัวดำนะครับ ดูลักษณะนะครับ ตัวหยุดตัว กลมนะครับ ก็จะเป็นขีดอยู่เส้นที่ เท่าไหร่1 2 3 4อยู่เส้นที่4นะครับ อยู่ใต้เส้นที่4ครับเป็นขีดดำๆแบบนี้นะครับคือตัวหยุดตัวกลมนะครับ ส่วนตัวหยุดตัวขาวจะอยู่บนเส้นที่3นะครับ อยู่บนเส้นที่3เป็นขีดเหมือนกันนะครับอันนี้หยุด2จังหวะนะครับอันนี้หยุด4จังหวะมีค่าเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็หยุดตัวดำนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ตัวหยุดแค่นี้พอ นะครับไม่ลงลึกนะครับ เดี๋ยวพวกเรางง ต่อไป
คุณครูครับ
นี้ ครับผม
ตัวหยุดตัวขาวทำอะไรนะครับครู
ตัวหยุดตัวขาวนะครับ ก็คืออยู่บนเส้นที่3ถ้าไม่ทันบอกนะครับ อยู่บนเส้นที่3นะครับ เป็นขีดดำๆเนี่ยเห็นไหมครับในรูป
ครูครับแล้วหยุดตัวดำเหรอครับครู
หยุดตัวดำเป็นตัวนี้ครับ เป็นหยักๆนะครับ
ซึ่งดังนั้น นะคะ พจน์จะมีตั้งแต่สองสิ่งสองอย่างขึ้นไป
ใช้ยังไงครับครู
ก็ ใช้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือถ้าเราเจอตัวหยุดอยู่ในห้อง น่ะสมมุติว่า หยุดตัวกลมนะครับอยู่ใน ห้องเนี้ย
บอกอะไร
ห้องนี้ เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ
บอกอะไร บอกอะไร
หมายถึงเราเงียบนะครับ ทั้ง4จังหวะเลยนะครับถ้าเป็นตัวขาวเราก็หยุดเล่น2จังหวะถ้าเป็นตัวดำเราก็หยุดเล่น
แล้วแต่มึงอ่ะบอกลูกบอกลูก
1 จังหวะ
คุณครูครับตัวดำวางไว้
อะไรนะครับ เอา ขออีกทีครับ
ตัวดำวางไว้บรรทัดไหนครับครู
ตัวดำตัวหยุดตัวดำ อยู่ตรงกลางครับ อยู่ตรงกลาง นะครับอยู่ตรงกลางกลางบรรทัดเลย ทันไหมครับ
ทันค่ะ
โอเคไปต่อนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับวันนี้ ทีนี้ นะครับ เส้น บรรทัด5เส้นนะครับ มันไม่พอสำหรับ ที่จะบันทึกโน้ตที่มันมีเสียงต่ำกว่าบรรทัดนะครับหรือว่าเสียงที่มันสูงกว่าบรรทัดเพราะฉะนั้นเขาจะมี เส้น
ดน
ledger line นะครับ
ตรี
เส้น ledger line เพื่อ จะมาบันทึกโน้ตที่มันอยู่ต่ำกว่าเส้นหรือที่มันโน้ตที่มันสูงกว่าเส้นนะครับ
ก็ยิงไปได้ โอ้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์นะครับ ขออนุญาตปิดไมค์นะ เส้นน้อยนะครับ หรือเส้น ledger line นะครับ เขาจะใช้นะครับบันทึกโน้ตที่อยู่ต่ำกว่าเส้นหรือโน้ตที่มันอยู่สูงกว่าเส้นนะครับ หรือโน้ตที่มันอยู่นอก บรรทัด5เส้นนะครับ ใน ของพวกเรานะครับ ส่วนมากจะมีที่เราเจอบ่อยๆก็คือโน้ตโดใช่ไหมครับ เพราะว่าในเพลงที่เรา เรียนหรือที่เราเล่นมานะครับ ส่วนมาก จะไม่ค่อยมีโน้ตที่มันต่ำกว่านี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นโน้ตโดนะครับ ที่เราเห็นที่มันมีเส้น ledger line นะครับ หรือว่าถ้ามันสูงมันก็ ไม่ค่อยมีโน้ตที่มันสูงขึ้นไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าทำไมต้องมีเส้นพวกนี้นะครับ ก็คือ สมมุติว่า ลองไล่โน้ตดูนะครับอันนี้โดใช่ไหมครับโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ทีนี้ตัวต่อไปมันอยู่นอกบรรทัดแล้วนะครับ ก็คือโน้ตลาเขาก็ต้องใส่เส้นน้อยให้โน้ตตัวนั้น นะครับ เราจะได้รู้ว่าระดับเสียงของมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ ต่อมา สัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกุญแจซอนนะครับ กุญแจซอนก็คือ นะครับ เป็น กุญแจนะครับที่ใช้สำหรับเครื่องดนตรีที่อยู่ใน ตระกูลทั่วไปครับ อย่างเช่น พวกกีตาร์นะครับไวโอลินนะครับ หรืออูคูเลเล่ของเรานะครับ
ทำไงเนี่ย
ไม่รู้แล้วต้องไปเปลี่ยน
ส่วนมากจะเป็นกุญแจซอนนะครับ
ก่อนวิชาหลังหนูก็เข้าให้ถูกนะ
ถ้าเป็น กุญแจอย่างอื่นอย่างเช่น
เด็ก
กุญแจฟาก็จะเป็นพวกเบสนะครับ
เอาไปแม่เลย
แต่ ในที่นี้ครูพูดถึงเฉพาะกุญแจซอนอย่างเดียวนะครับ
นี่ก็ต้องเสีย
กุญแจซอน
มันเปิดไม่ได้
นะครับ สังเกตนะครับว่า โน้ตซอน
มันเข้ามาเร็วมันเปิดไม่ได้เลย
หัวขอ งกุญแจซอนจะอยู่ที่บรรทัดที่2นะครับ ซึ่งเป็นโน้ตซอนนั่นเองนะครับ หัวของกุญแจซอนนะครับ อยู่บรรทัดที่2ซึ่งเป็นโน้ตซอนนะครับ ต่อมา อันนี้นะครับเป็น ชื่อของโน้ตนะครับ สิ่งที่เราต้องจำนะครับ ชื่อของโน้ตที่เป็นโน้ตภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตัวโน้ตสากลนะครับ โน้ตสากลก็คือโน้ตตัวกลมตัวดำตัวขาวเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้มันคือเสียงอะไรเราต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็ ชื่อ ที่เราเรียกเป็นภาษาไทยเนี่ยเราเรียกโน้ตอะไรนะครับ อย่างเช่นโน้ตตัวโดเนี่ยตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งอยู่ใต้เส้นที่1แล้วก็มีเส้นน้อย ขีดกลาง1เส้นใช่ไหมครับ ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว C ตัว C ก็คือเสียงโดนะครับเราต้องจำให้ได้นะครับทั้ง3อย่างนี้นะครับ จำตำแหน่งของมันด้วยนะครับ อย่างเช่นโน้ตเลนะครับโน้ตเลก็อยู่ใต้เส้นที่1นะครับ อยู่ติดกับเส้นเลยแต่ยัง ไม่คาบเส้นแล้วก็ไม่มีเส้นน้อยนะครับโน้ตเลอยู่ใต้เส้นที่1ใช้ตัวอักษร D นะครับ ตัวอักษร D โน้ตมีอยู่คาบเส้นที่1นะครับโน้ตมีอยู่คาบเส้นที่1นะครับใช้ตัวอักษร E นะครับ โน้ตฟาอยู่ ตรงช่องว่างนะครับ ช่องที่1นะครับ อยู่ตรงช่องว่างระหว่างสาย1ระหว่างเส้นที่1กับเส้นที่2นะครับ มีกี่ตัวครับที่เราต้องจำ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ7ตัว ส่วนอันนี้ก็คือเสียงโดแต่ว่าเป็นโดสูงนะครับอันนี้เป็นโดต่ำนะครับ โอเค ต่อไป นะครับ เส้นกั้นห้องนะครับ
คุณครูครับแป๊บนึงหนูยังไม่เสร็จเลย
หรือ อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเรารอดูตารางนะครับว่า ของป.4 จะเป็นวันไหนนะครับ โอเคนะครับต่อนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ เส้นกั้นห้องนะครับ ก็คือ เป็น เส้นแนวตั้งนะครับที่ แบ่งนะครับห้องในแต่ละบรรทัดนะครับ เพื่อ ให้เรารู้ว่าในห้องนี้มีโน้ตกี่ตัวนะครับอย่างเช่น ในตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็น อัตราจังหวะ
แบบนี้มันจะแบบ
เท่านี้นะครับเราต้องมีโน้ตอยู่ในห้องนี้กี่ตัวนะครับอันนี้ครูไม่ลงลึกนะครับเดี๋ยวเราจะงงนะครับเดี๋ยวไปต่อเรื่องต่อไปนะครับ
พอปิดไมค์ก่อน
ทีนี้เราเรียนเรื่องของอูคูเลเล่ใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่อง ของ
มองไม่เห็นหน้าจอ
โน้ต เดี๋ยวครูยังไม่แชร์นะครับ เดี๋ยวครูกดแชร์แป๊บนึง เรื่องแรกเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของโน้ต สายเปล่านะครับโน้ตสายเปล่าก็คือโน้ต เดี๋ยวครูหารูปให้ดูก่อน โน้ตสายเปล่านะครับก็คือโน้ตที่เรา ดีดสายเปล่าๆโดยที่เราไม่ต้องกดแล้วมันเป็นเสียงอะไรนะครับที่เราต้องจำนะครับ เดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังเลยนะครับ สายเปล่าสายที่หนึ่งนะครับก็คือเสียง สายที่หนึ่งนะครับเสียง ลา นะครับหรือ A นะครับ สายที่สองเสียง มี จดด้วยนะครับ หรือใครจดไว้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสายที่สามเสียง โดนะครับ เขียนไม่สวยนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้เมาส์ลากเอา สายบนสุดนะครับ สายที่สี่ก็คือเสียง ซอนนะครับ ซอน เขียนไว้เฉพาะโน้ตสายเปล่าก่อนนะครับ โอเคนะครับ คุณลบได้ไหม ลบเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อไป คอร์ดพื้นฐานนะครับ คอร์ดพื้นฐานเลยนะครับ ครูขอเริ่มต้นที่คอร์ด major นะครับคอร์ดที่เป็น major นะครับก็คือคอร์ดที่เป็นตัวอักษรตัวเดียวนะครับอย่างเช่นคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด อะไรต่างๆนะครับ C D E F G พวกนี้นะครับ
เสร็จแล้ว
ในแบบ ทดสอบนะครับ ครูจะมีรูปให้เราดูนะครับว่า คอร์ดนี้คือคอร์ดอะไรแต่ครูไม่ได้ใส่ชื่อให้นะครับให้เราเลือกคำตอบเองว่า คอร์ดนี้คือคอร์ดอะไรและใช้นิ้วไหนจับ นะครับ หรือว่าโน้ต โน้ตที่ครูให้ไล่เป็นสเกลจำเรื่องสเกลได้ไหมครับ โน้ตโดถึง โดต่ำถึงโดสูงอ่ะที่ครูพาไล่ตอน ตั้งแต่เปิดเทอมใหม่ๆที่เราเรียนในห้องก็เคยไล่แล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ย
ค่ะ
เราต้องจำให้ได้ว่าโน้ตแต่ละตัวใช้นิ้วไหนกดนะครับ ใช้นิ้วไหนจับช่องที่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นแบบ choice เลือกตอบนะครับ ให้เราดูรูปแล้วก็ตอบนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับในการทำแบบทดสอบอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะครับ ชั้น เลขที่นะครับครูจะมีช่องให้พิมพ์ ชื่อลงไปนะครับ โอเคนะอย่าลืมนะครับ เพราะว่าเวลาตรวจแล้วครูไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ
ค่ะ
ครูครับ
ครับผม
วันครูจะทำให้งานวันนี้หรือพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่
สัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูตารางนะครับรอดูตารางนะ
สอบเหรอครับ
ครับ เป็นการทดสอบนะครับเป็นการ
โอเคค่ะ
ประเมินความรู้ช่วงโควิดนะครับ สิ่งที่เราเรียนมานะครับ ทั้งหมดนะครับ อันนี้ครูมาย้อนให้ดูนะครับคอร์ดที่เป็น major นะครับ เป็นคอร์ดพื้นฐานง่ายๆนะครับ อย่างเช่นคอร์ด C นะครับ ก็คือนิ้วนาง นะครับ กดที่สาย1ช่องที่3แบบนี้นะครับ อย่างเช่นคอร์ดง่ายๆนะครับครูจะเอาคอร์ดง่ายๆนะครับ คอร์ด F อย่างเงี้ยใช้แค่2นิ้วนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางแบบนี้นะครับ หรือว่า ครูอาจจะถามว่าโน้ตโดนะครับ เสียงโดของอูคูเลเล่เนี่ยกดยังไงนะครับ บางคน คิดไม่ทันอาจจะบอกว่ากดสาย3แต่ที่จริงโน้ตโดต้องกดไหมครับ ก็ไม่ต้องกดใช่ไหมครับ แสดงว่าอันนั้นคำถามทำให้เรางงนะครับ หรือว่าโน้ตเลกดตรงไหนอย่างเงี้ย โน้ตเลก็กดสายที่3ช่องที่
สอง
2นิ้ว กลางใช่ไหมครับนี่เราต้องจำตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้ว เราก็ไปทำในแบบทดสอบได้นะครับ ของป.4 นะครับ จะมีไม่เยอะนะครับ มีประมาณนี้นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอเคนะครับ จดไว้เรียบร้อยนะ มีไม่เยอะนะครับ สิ่งที่เราต้องจำก็คือ
ค่ะ
จำโน้ตให้ได้ที่ครูพาไล่โดถึงซอนเอ้ยโดถึง
ครูครับข้อสอบมีกี่ข้อครับ
20 ข้อครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ จดไว้เรียบร้อยก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไร สงสัยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารอดูตารางนะครับ จากทางโรงเรียนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัส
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 ดี
ดีค่ะขอบคุณ
ดีครับ
ครับ
ครับคุณคร
ขอบคุณครับคุณครูู
ออกได้เลยไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ออกได้เลยครับ ออกได้เลยนะครับ
เจอกันสัปดาห์หน้า
ขอบคุณค่ะ
เป็น เป็น เบน เอ็นวาน
แอนฟิ